สวัสดีครับคุณผู้ชม ใครๆก็เข้าครัวนะครับ วันนี้อยู่กับอาร์มนะครับ กับเมนู Diet Series นะครับคุณผู้ชม Diet Series ก็คือเป็นเมนูที่เอาใจคุณสาวๆนะครับ ที่อยากจะควบคุมน้ำหนักนะครับ เพราะว่าเมนูนี้เนี่ยให้พลังงานต่ำด้วยนะครับ เพราะว่าเราใช้วัตถุดิบหลักที่เป็นเส้นบุกนะครับ พอทานแล้วนี่คุณผู้ชมจะไม่มีพุงนี้ โอเค ชื่อเมนูนี้ก็คือเมนูเส้นบุกผัดซอสอบหม้อดินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ครับสำหรับส่วนผสมนะครับก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะครับ ซึ่งตัวแรกนะครับพระเอกของเราวันนี้คือเส้นบุกนะครับ อาร์มใช้เป็นแบบที่เขามัดให้เป็นชิ้นๆอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม เอ่อชิ้นก็สวยมากเลยนะครับ พอดีคำเนาะ อันนี้ก็หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับ เขาก็จะขายกันนะครับ ซึ่งตัวเส้นบุกนี้นะครับ ก็จะมีพลังงานที่ต่ำนะครับใยอาหารที่สูงนะครับ เชื่อไหมครับว่าชามเนี่ย ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลแคลอรี่เองนะครับ ซึ่งว่า เป็นพลังงานที่น้อยมากนะครับ แล้วก็เราก็จะเพิ่มโปรตีนให้กับเมนูนี้ก็คือเนื้อไก่นะครับ วันนี้อาร์มใช้อกไก่นะครับ ลวกสุกแล้วก็ฉีกเป็นเส้นๆอย่างนี้นะครับ ส่วนผักก็มีบรอกโคลีนะครับ ลวกสุกนะครับ มะเขือเทศราชินีนะครับ ผ่าครึ่ง อันนี้ต้นหอมสับนะครับ น้ำมันนะครับ แล้วก็ต้นหอมซอยเล็กๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ซอสของเรานะครับ เป็นซอสสำเร็จรูปนะครับ วันนี้อาร์มใช้ซอสอบหม้อดินนะครับคุณผู้ชม ก็จะมีมันจะมีส่วนของซอสแล้วก็ส่วนของพริกไทยนะครับ แล้วก็อาร์มก็โขลกพริกไทยเนี่ยใส่ลงไปในนี้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับอัตราส่วนนะครับ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ที่ FoodTravel ดอท ที วี ครับ ครับเมนูนี้นะครับ เริ่มจากใส่น้ำมันลงไปนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ โอเค กิ้งให้ทั่วกระทะนิดนึงนะครับ ทำง่ายๆครับ เหมือนกับผัด ผัดเส้นผัดผักอะไรต่างๆเลยนะครับ วันนี้เราจะใช้ หอมหัวใหญ่นะครับ ช่วย นะครับ เพิ่มกลิ่นหอมของ ตัว ผัด เส้นบุกของเรานะครับ บุกผัดซอส ซอสสำเร็จรูปนี้ก็หาซื้อได้ง่ายนะครับ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับ บางที่ตลาดยังมีขายเลยคุณผู้ชม หาง่ายจริงๆนะครับ โอเค เราหั่นชิ้นเล็กๆนะครับ สุกง่าย จากนั้นก็ใส่ซอสลงไปเลยครับ อืม ขอใช้ช้อนนิดนึง เพื่อความอร่อยต้องใส่ให้หมดนะครับ อ่า อามอยากให้มันมีน้ำขลุกขลิกนิดนึงนะครับเติมน้ำหน่อย ขอเติมน้ำนิดนึงประมาณสัก สองช้อนโต๊ะก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปผัดกับบุกอะไรอย่างนี้จะได้แบบซึมเข้าไปในตัวเส้นบุกของเรานะครับ โอเคครับกลิ่นหอมมาก ใส่เส้นบุกลงไปเลยครับ วันนี้เราใช้เส้นบุกที่แบบ อ่าปลูกให้เป็นชิ้นๆอย่างนี้นะครับ เวลาผัดมาแล้วก็จะเป็นชิ้นสวยงาม อืม ใช้ไฟแรงในการผัดได้เลยนะครับ บุกนี้ก็ ปรุงอาหารได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น ทั้งยำนะครับทั้ง ต้มอะไรเงี้ยครับสามารถทำได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวพอน้ำเริ่มแห้งเราก็จะใส่ผักนะครับ เมนูนี้ต้อง เอ่อ ให้เครดิตครีเอทีฟของเราคุณผู้ชมเพราะว่าเขาเป็นคน request มาว่าอยาก อยากกินอะไรที่แบบเป็นเส้นบุกนะครับเพราะว่าเขากำลังจะ diet อยู่ นะครับ แล้วก็พอ diet มาแล้วก็จะไม่มีพุงอย่างนี้ อย่างนี้ เพราะว่าคาเมลอยู่คุณผู้ชม <laughs> cameraman บอกว่าคาเมลอยู่ว่ะเออนะ ที่เห็นเป็นภาพลวงตาคุณผู้ชมที่จริงเป็นคนไม่มีพุง โอเคตอนนี้นะครับน้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับก็ใส่ตัวบรอกโคลีลวกนะครับแล้วก็ตัวมะเขือเทศนะครับ ราชินี ชิ้นเล็กๆน่ารัก อีกสักนิดนึง จากนั้นก็ผัดไฟแรงเลยนะครับให้น้ำมันแห้งลงนิดนึงนะครับ น้ำกระกระเด็นกระดอน โอเคประมาณนี้ก็ สุกแล้วนะครับปิดไฟได้เลย โอเคเดี๋ยวเราไปจัดจานกันครับ ครับได้เวลาจัดจานแล้วนะครับ ผมก็จะ ตักตัวเส้นนะครับลงก่อนนะครับ ค่อยๆตักใส่ทีละน้อยนะครับ จะได้ดูว่าเส้นเรียงสวยกันหรือยัง อันนี้ก็เสิร์ฟได้ประมาณสองที่นะครับคุณผู้ชม ใครชอบทานผักแบบไหนนะครับ สามารถใส่ได้นะครับ เต็มที่เลย เราไม่ เราไม่ห้ามนะครับ อืม ประมาณนี้ มะเขือเทศอีกสักชิ้นหนึ่ง นี่คุณสาวๆเนี่ยแบบคู่หูดูโออะไรอย่างเงี้ย ทำ ทำสองจานนะครับ กินพร้อมกันก็ สวยงาม อืม อ่ามีผักนะครับ คุณผู้ชมอาจจะเป็นสลัดแล้วก็ราดด้วยน้ำสลัด อ่า ที่แบบ น้ำมันน้อยๆอะไรเงี้ย ก็จะช่วยลดน้ำหนักนะครับ ควบคุมน้ำหนัก นี้ แล้วก็มีตัวไก่นะครับ อ่ะไม่เอาไก่ลงไปผัดนะครับ เพราะว่า จะได้แบบทานเป็นเหมือนกับ อ่า ไซด์ดิชอะไรเงี้ยครับ เหมือนกินคู่กันไปอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าอัน ต้มในน้ำเกลือนะครับ ก็จะมีรสชาติความหวานของไก่อยู่ด้วยนะครับ นี่ จัดคู่กับไก่ฉีกนะครับ คุณผู้ชมไม่อยากฉีกก็หั่นเป็นชิ้นก็ได้นะครับ โรยหน้าด้วยต้นหอมนิดนึงนะครับ ต้นหอมซอย โอเค ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ เมนูบุกผัดซอสอบหม้อดินนะครับ เมนูนี้ก็พลังงานต่ำนะครับ ควบคุมน้ำหนักได้นะครับ โอเค ทำทานมื้อเช้ากลางวันก็ได้นะครับ โอเค สำหรับอัตราส่วนนะครับ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ที่ FoodTravel ดอท ที วี นะครับ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี วันนี้ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปให้ครีเอทีฟทานนะ เพราะว่าเขาอยากลดน้ำหนักมาก โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย